สวัสดีครับ ผมเป๊ก บี เอ็ม ดับเบิลยู Genius ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Europa Motor สาขาราชพฤกษ์โชว์รูมรถ Premium Selection นะครับ รถ Premium Selection เนี่ย หมายถึงรถผู้บริหารป้ายแดง ไมล์น้อยราคาพิเศษนะครับ และเรายังมีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Used Car ซึ่งผ่านการตรวจสอบ สามร้อยหกสิบ องศาจากทางช่างผู้ชำนาญการโดยศูนย์บริการ บี เอ็ม ดับเบิลยู วันนี้เรามีรถเด็ดๆ มาให้ชมกันนะครับ ตามผมมาชมกันครับ ครับ คันแรกครับ เรามาพบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ ใช้ไปเพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ บี เอส ไอ คันนี้นะครับ จะหมดการรับประกันนะครับ สามสิบ เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม รถคันนี้นะครับทางฝ่ายขายเราเนี่ยได้ได้เสนอแคมเปญเป็นวันออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สาม Plug-in Hybrid นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ นี่ ภายในนะครับตกแต่ง M Sport ทั้งคันนะครับ เบาะสีแดงนะครับ พวงมาลัย Paddle Shift นะครับ นี่ คันนี้ไมล์น้อยครับ คันนี้ไมล์ สองหมื่นห้าพัน เอง รถ Plug-in Hybrid ทุกคันนะครับ ก็สามารถชาร์จไฟจากที่บ้านได้นะครับทำให้เราประหยัดพลังงานนะครับ ล้อแม็กล้อแม็กคันนี้ขอบ สิบแปด นิ้ว ชุดแต่งรอบคันครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันตัดไปกันนะครับ ครับ แล้วก็คันนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม ยี่สิบ ดี M Sport นะครับคำว่า ยี่สิบ ดี หมายความว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด ครับ ใช้ไป หกหมื่นสองพัน กิโลนะครับ บี เอส ไอ Start ยี่สิบสี่ เดือน เก้า สองพันสิบแปด คันนี้ได้ B ได้ บี เอส ไอ ห้า ปี หมายความว่าจะหมดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ได้รถสีขาว M Sport ผมพาดูภายในครับ ภายในครับแบบ M Sport ก็จะได้พวงมาลัย M Sport นะครับ มาพร้อมกับ Paddle Shift ชุดตกแต่งภายในลาย Kevlar นะครับ ภายในสภาพยังดีอยู่นะครับ คันนี้ไม่แทบแทบไม่ได้เก็บอะไรเลยครับ พอเป็นรุ่น M Sport ครับ จะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ เป็นแม็ก M Sport นะครับ คันนี้คันนี้ผมแอบดูปียางแล้ว ได้ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใช้ยาวเลยครับนี่ชุดแต่ง M Sport รอบคันครับ พอเป็นรุ่น M Sport ครับ จะได้หลังคา Panoramic Glass Roof ครับ ซึ่งในในในรุ่นของ X-Line อ่ะจะไม่มีออปชันตัวนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาท หรือเลือกรับผ่อนเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทต่อเดือนครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูคันต่อไปครับ คันนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี Sport ครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ครับ ไมล์หกหมื่นสามพัน นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ บี เอส ไอ Start วันที่ สามสิบ เดือน สาม ปี สองพันสิบแปด คันนี้ได้ บี เอส ไอ ห้า ปีนะครับ นี่มาดูกันครับ คันนี้ได้สีดำนะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ผมแอบดูยางและได้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใช้ยาวเลยครับ ห้าสองศูนย์ ดี รุ่นทั่วๆไปที่ขายอะครับ จะไม่ได้ออปชันนี้นะครับ ออปชันนี้คือประตู soft close นะครับ ได้เวลาปิดนิ่มนวลครับนี่แล้วก็ภายในครับ คันนี้สีเบาะเป็นสีคอนยักนะครับ ชุดตกแต่งเป็นลายไม้นะครับ นี่ครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสามพัน กับ ยี่สิบหก กิโลนะครับนี่นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านครับนี่นะครับ ดูด้านท้ายครับนี่ได้กล้องถอยหลังครับนี่นะครับ เปิดขึ้นมาก็ที่เก็บสัมภาระครับนี่กว้างใหญ่ครับนี่โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูคันถัดไปนะครับ ครับ คันนี้ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งจุดแปด ดี M Sport ครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก สีดำ ไมล์ห้าหมื่นสามพัน นะครับ ราคาขายคันนี้อยู่ที่หก หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ บี เอส ไอ คันนี้สตาร์ทวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบหก คันนี้ได้ บี เอส ไอ ห้า ปีนะครับ คันนี้ครับมีจุดเด่นๆเนี่ยก็คือชุดแต่งนี่เลย คันนี้เป็น M Sport ครับนี่วันนี้รีวิว M Sport เยอะครับนี่ราวหลังคาครับ ตัวนี้เป็น Black High Gloss นะครับ ตัวนี้ซึ่งซึ่งซึ่งมันจะมี เอ็กซ์ หนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งที่เขาเป็นรุ่น X Line นะครับ ตัวราวหลังคาจะได้เป็นโครเมียมนะครับ ภายในครับ ได้พวงมาลัย M Sport Paddle Shift ชุดตกแต่งภายในเป็น Kevlar นะครับ iDrive Touch Screen ดูเลขไมล์จริงนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับ Memory สองตำแหน่งนะครับ คันนี้ก็สะอาดครับภายในทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับ เบาะภายในด้านหลังมีแอร์หลังนะครับนี่เป็นรถเล็กที่ได้ได้แอร์หลังด้วยล้อแม็ก M Sport นะครับด้านท้ายครับ มีระบบเปิดปิดฝาท้ายที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือระบบนี้ครับ ใช้เท้าสอดครับนี่ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมา สังเกตครับรถคันนี้ แผ่นกันรอยนี่ยังอยู่อยู่เลยนะครับ เป็นเดิมๆครับเดิมๆครับ และเวลาที่เราปิดฝาท้ายครับ เราสามารถใช้ปุ่มด้านบนของฝาท้ายกดปิดหรือใช้เท้าสอด ก็ได้เช่นเดียวกันนี่ครับ สะดวกสบายครับ เวลาถือของสองมือเอาของใส่รถอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคันต่อไปนะครับ และมาดูครับรถคันนี้นะครับ คันนี้ ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ คันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่งจุดแปด ไอ M Sport ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้ใช้ไปเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลนะครับ ราคาคันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บี เอส ไอ Start คันนี้อยู่ที่วันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบห้า แต่คันนี้พิเศษตรงที่ว่าได้ B ได้ บี เอส ไอ พิเศษเป็น หก ปีนะครับ ก็คือคันนี้จะหมดการรับประกัน บี เอส ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถฟรี maintenance ฟรีบำรุงรักษาได้ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ได้ชุดแต่ง M Sport รอบคันเลยสีเทานะครับ สวยงาม แล้วที่ สวยงามมากกว่านั้นคือภายในครับ ภายในสีแดงครับ นี่สวยงามครับทำให้แบบรถสีเทาเบาะแดงเนี่ยมันทำให้ดูตัดกันนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เลขไมล์จริงครับ เก้าหมื่นสามพัน กับ สามสิบห้า กิโล นะครับ คันนี้คุ้มมากครับ อย่างอย่างที่บอกครับ คันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เงื่อนไขนะครับ สามารถมาพบกันที่โชว์รูมยูโรป้ามอเตอร์สาขาราชพฤกษ์ได้นะครับ นี่ภายในสะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวพาดูครับ ฝาโปร่งท้ายครับ นี่ ใหญ่ครับบรรจุสัมภาระได้เยอะ นะครับ นี่ แผ่นกันรอยยังอยู่เลย ลูกค้าใช้รักษามากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะชมรถจริงนะครับ เชิญได้ที่ยูโรป้ามอเตอร์สาขาราชพฤกษ์นะครับ มาพบกับพวกเราทีมงาน บี เอ็ม ดับเบิลยู Genius ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรถที่ผมพาชมในวันนี้ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจอยากชมรถจริง เชิญได้ที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู Europa Motor สาขาราชพฤกษ์หรือติดต่อฝ่ายขาย บี เอ็ม ดับเบิลยู Europa Group ได้ทุกสาขา วันนี้ผมเป๊ก บี เอ็ม ดับเบิลยู Genius และทีมงานขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ